ผำเจ้ามันกลับมามีอีกอยู่บ่ เพิ่งข้าวเข้าไปเนาะ ก็มาให้พอได้ขายได้เงินใช้อยู่ปีหนึ่งสองปีพู้นบ่ เกิดเองแม่นบ่ <laughs> เอิ้นหาก็บ่มีแล้วบัดนี้ เขากำลังฮิตกันตั่ว ปลูกผำ มันมีโปรตีนหลาย <coughs> เขาบ่ได้แกงกินแต่คือเราเดะ ชงกาแฟ เขาเฮ็ดสะอาด ตากแห้ง เก็บใส่กระปุกใส่หยังไว้ ชงกาแฟ ชงโอวัลติน ชงนั่นนี่ หรือว่าเอากินแทนผักก็ได้ เป็นอาหารเสริม มันมีวิตามินหลายให้โภชนาการด้านอาหาร บ้านเราก็มีแต่แกงกิน <coughs> บัดนี้ลงงานกฐินหนองป่าพงแหละ มื้ออื่นเพิ่นก็ทอด ผู้ใดสิไปช่วยครัวทางหนองป่าพงก็พากันตั้งใจเอานะ แล้วให้ทิทะเขาไปส่งไว้ ไปจับนั่นบายนี่หยิบนั่นยกนี่ซอยกันไป ไผทำอันใดก็ได้จั่งซั้นแหล้ว เฮ็ดดีก็ได้ผลดีตอบแทน เฮ็ดบ่ดีก็ได้ของขี้ร้ายตอบแทน <coughs> ผู้ใดมีเจตนาบ่ดี กระทำทั้งปาก ทั้งกาย ทั้งใจ ต่อพระ ต่อวัด เห็นหลายคนเลยเด้ ประสบเหตุเพศภัยบ่ดี ล้มลุกคลุกคลาน ระหกระเหิน บ้านแตกสาแหรกขาด ผัวไปทาง เมียไปทาง เห็นหลาย โอ้ มันได้ผลปานนี้แล้ววะ ยิ่งพระบ่มีเจตนาโต้ตอบนะ บ่ได้มีเจตนาสิด่าทอตอบโต้นะ โดนกระทำมาเพิ่นก็เฉย พลังอันนั้นที่มันตีกลับไปบาด ไผสร้างเหตุอิหยังไว้ก็ได้จั่งซั้นแหล้ว ในทางพระพุทธศาสนา เห็นบ่ พระอรหันต์เพิ่น ผู้เพิ่นมีร่าง รูปร่างเตี้ย พระเตี้ยแทนบ้านเฮา แต่เพิ่นจิตเพิ่นหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ <laughs> จิตเพิ่นหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ แต่ว่ามีบางภพบางชาติ พระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะบ่ เข้าสู่การดับขันธปรินิพพานแล้ว ชาวเมืองทั้งหลายก็สิก่อทำเจดีย์บรรจุพระธาตุ ลาวมันเป็นผู้คุมบรรดา เป็นผู้มีอำนาจในเมืองนั้น เป็นผู้คุมการใช้จ่าย ลาวว่ามันเฮ็ดสูงเฮ็ดใหญ่หลาย มันก็สิ้นเปลืองไปเปล่าๆ ในตำราเขาบอกไว้ว่าเขาสิเฮ็ดสูง 16 โยชน์ โอ้ มันก็สิสูงคักแท้ <coughs> ลาวได้ลดเหลือลงมา 6 โยชน์นะ กรรมตัวนั้น โอ้ย เกิดบางภพบางชาติได้ชดใช้อยู่เรื่อย จนว่าชาติ สมัยองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือชาติปัจจุบันนี่ล่ะ สมัยครั้งพุทธกาล ลาวเกิดเป็นคนร่างเตี้ย คนแคระนั่นนะ ก็ได้บวชในพระพุทธศาสนาอยู่ แล้วเราเป็นผู้มีเสียงม่วนเด้ล่ะ <laughs> เป็นผู้มีเสียงม่วนนะ เป็นผู้มีเอตคตะเลิศทางเสียงไพเราะ พระพุทธเจ้าเพิ่นยกขึ้น แต่กรรมของตัวนั้นเฮ็ดให้เราเป็นชายร่างเตี้ย เป็นคนแคระนั่นนะ เห็นบ่ เฮาคน เห็นคนเกิดมามีรูปพรรณสันฐานต่างกัน บางคนเกิดมาแข้วก็บ่มี มีแต่เหงือก เห็นบ่ คนทั้งหมู่บ้านหน้าตาคล้ายคลึงกันไปเบิดนะ เทพบุตรเสียงหล่อ สังทองสีใส <laughs> เทพบุตรเสียงหล่อ สังทองสีใส คิดเบิ่ง บางคนเกิดมาบ่มีโอกาสได้เป็นหนุ่มเป็นสาวเลย อายุน้อยๆ เบิ่งท่าทาง เบิ่งรูปร่างก็คือจั่งคนมีอายุแล้วจั่งซี้นะ เกี่ยวกับบุพกรรมที่ทำที่สร้างไว้ ถ้าเฮาสติบ่พร้อม ปัญญาบ่เกิดนี่ มีโอกาสพลาดไปทุกวินาทีเลย แต่ละมื้อนี่ อย่าไปเว้าคำบ่ดีจ้วงจาบเขา เทื่อไปบอกคำบ่ดีจ้วงจาบเขา มันก็เป็นกรรมเลยเด้ เมื่อทำแล้ว เฮ็ดให้เขาเสียหาย คนอื่นฟัง ก็การนินทาว่าร้ายกันนี่ล่ะ เฮาไปเว้าสู่ผู้นั้นฟังเรื่องผู้นี้ เฮาไปเว้าเรื่องนี้สู่ผู้นั้นฟัง เรื่องที่เฮานำไปเว้าก็เป็นเรื่องบ่ดีนั่นล่ะ ผู้ฟังแล้วก็เชื่อบาด เชื่อไปเว้าต่อบาดนี่ นั่นแหละ กรรมบ่ดีสำเร็จประโยชน์ได้เด้บาด ผลทันวิบาก ผลมันเฮาก็ได้รับติล่ะ บ่ช้าก็ไว บ่ตรงก็อ้อม รับทันทีทันใด แล้วแต่ผู้เว้าเรื่องของผู้อื่นมันก็มีความสุขสนุกสนานไป ห่วย จั่งว่าถ้าเฮาเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า น่ากลัวแท้เด้ ถ้ามันปรากฏขึ้นมันเป็นจั่งใดนะ พิจารณามันกับพวกที่ไปเอาอาหารเอาสิ่งของในวัด สร้างความวุ่นวาย สร้างความคับแค้นใจให้กับผู้ร่วมงานกับเจ้าของสถานที่เขานี่ เป็นสร้างกรรมทางกายไปแล้วเด้นะ ผู้คนทั้งหลายก็รังเกียจเด้ล่ะบาด เมื่อผู้คนทั้งหลายรังเกียจบาด กินมันสิบ่มีแล้วก็ขาดเขินๆ เจ้าของก็ทุกข์ยากอยู่แล้ว ก็ยิ่งขาดเขินตื่มเข้าไปอีก <laughs> สำคัญในเรื่องของม่วนนี่ก็ได้ คือกันกับฟังเทศน์นี่แหล้ว ที่คิดว่าจะได้ฟังเทศน์เอาบุญตั้งใจ มันคณะฟังเทศน์คิด สั่งพระก็มีคือกันเด้ โอ้ย จะเป็นเทศน์ดนนะ จะเป็นเทศน์นาน เพิ่นปวดขาเพิ่นจั่งซี้นะ จิตมันเป็นอกุศลได้เด้นะ มันเศร้าหมองได้เด้นะ เดี๋ยว โอ้ย ฟังแต่เทศน์องค์เก่าเพิ่นว่า โอ้ย มันจักสิมีจั่งใดก็องค์เก่านี่ล่ะ เทศน์ให้ฟังนะ ลางเทื่อผู้ฟังก็เป็นปุถุชนเนาะ สติปัญญามันบ่เต็มรอบ บ่สมบูรณ์ มันก็พลั้งปากไป ความคิดก็เป็นคิดไปในทางมิจฉาทิฏฐิ คิดเป็นอกุศลไปทีละบาด ขุ่นมัวไปนะ งานกฐินเฮาก็บ่ได้ฟังเทศน์ผู้ใดแล้ว มีแต่องค์เก่าเฮาฟังอยู่หั่น <laughs> ขึ้นนะโมแล้ว ฮู้จักแต่ว่าสิเทศน์ไปรายใดนั่นนะ ฮู้กันเบิด <laughs> จำหมอลำก่อนเก่านั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าเฮามีความอดทน คิดได้ อย่าไปโฟกัสหม่องเพิ่นเทศน์ โฟกัสมาในหัวใจเจ้าของนั่นนะ เพ่งเข้ามาในหัวใจเจ้าของ เบิ่ง ยกหลวงปู่สุเมโธเป็นต้นแบบไปก็ได้ ฟังเทศน์หลวงปู่ชา เพิ่นก็เทศน์ภาษาอีสาน เพิ่นเป็นคนชาวยุโรป มาสิฟังฮู้เรื่องเนาะ ก็ทนฟังอยู่หั่นนะ ใจมันทุกข์อยู่หั่น ก็ทนฟังอยู่หั่น ไปบ่ได้ สร้างขันติ อดเอาติละ อดย้อนกฎระเบียบข้อปฏิบัติ เพิ่นเป็นจั่งซั้น ยามวันพระมาเพิ่นก็ถือเนตสิก อยู่กันโต้รุ่งสอดแจ้ง ล่วงทำวัตรเช้าโลด ก็ทนอยู่หั่น ใจมันก็คิดไปร้อยอย่างพันประการคือกัน แต่ว่าหั้นความอดทนข่มมันไว้อยู่หั่น ทั้งปากก็บ่ได้สนองมัน ทั้งกายก็บ่ได้สนองตัณหามัน ถ้าไปมาเกิดมีสติปัญญาขึ้นตอนละบาด มันบ่แม่นเหตุของทุกข์ เหตุของความวุ่นวาย บ่แม่นเพิ่นเทศน์ บ่แม่นฟังบ่เข้าใจ เหตุมันอยู่ใจเฮานี่เป็นทุกข์นะ จั่งว่าถ้าเฮา องค์ใดที่เทศน์ องค์เก่าองค์ใหม่ เพิ่นสิเทศน์ดนเทศน์นานก็ซ่างเพิ่นแหละ เพิ่นมักเทศน์ ปัญญาเพิ่นหลายเนาะ เทศน์น้อยมันก็บ่กุ้มติล่ะ ปัญญาหลาย เฮ็ดจั่งใด ก็ต้องเว้าหลายๆ นี่ล่ะ ซ่าหยังผู้บ่มีปัญญา บ่มีบ่หาญเว้า 5 นาที 10 นาที ก็ลงไป ผู้เพิ่นมีปัญญาหลายมันก็นำไปเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นแหล้วนะ ของปัญญาเพิ่นหลาย เพิ่นก็เว้าไปหลาย เฮาก็ทนฟังติ เพิ่นก็นั่งอยู่ต่อหน้าเฮาตั๊ว เพิ่นจั่งเว้าได้ เพิ่นก็ยังทนได้ เพิ่นยังเทิงนั่งเทิงเว้า คิดไปจั่งซั้นนะ เฮานั่งฟังอยู่ซื่อๆ สิบ่สำบายกว่าเพิ่นบ่ เบิ่งใจเจ้าของไป อย่าสิให้มันประกอบให้เกิดทุกข์อะนะ หาแนวมาบรรเทามัน หาแนวมาให้มันมีพลัง กดทับมันไว้ อย่าสิให้จิตมันฟุ้งซ่านไปนำมันจั่งซั้น แต่ก่อนมี โอ้ย หลวงพ่อมหาสุพงษ์เพิ่นเทศน์ เพิ่นก็สิมักเทศน์เรื่องปฐมสมโพธินั่นล่ะ เทศน์พุทธประวัติ เทศน์กัณฑ์นี่มันละเอียดเด้ล่ะเนาะ จักสิว่าจั่งใด มันละเอียด เทศน์ไปตั้งแต่นางสิริมายา พระเจ้าสุโธทนะ มีขึ้นครองราชสมบัติ นางสิริมายาฝันว่าได้นั่นพุ้น เอาตั้งแต่พระโพธิสัตว์มาปฏิสนธิในครรภ์มารดาพุ้นเด้อ ไล่ละเอียด ชื่อตัวละคร จำได้เบิดนั่นน่ะ ซ้ำสิจบอย่างละเอียดได้นี่ กัณฑ์นั้นก็ต้อง 2 ชั่วโมงปลายๆ พุ้นเด้ หลวงพ่อเคยฟัง ครับ ก็ฟัง มีหลวงพ่อหนึ่ง โอ้ย เพิ่นฟึดฟัดหลาย ว่าแต่หลวงพ่อมหาสุพงษ์ขึ้น โอ้ย บ่ลงง่ายแล้วบาดนี้ เพิ่นว่า เพิ่นสิได้เทศน์บ่ เอาอยู่จั่งซั้นน่ะ แต่ได้จองงาจิก งาจิก งาหั่งแล้ว <laughs> กองงาจิกงาหั่ง ก็หมายถึงนางสิริมายา ประชาบดี เพิ่นกองงาจิกงาหั่ง ประสูติสิทธัตถะราชกุมารนั่นนะ บ่จบง่ายแล้วบาดนี้ไปซะ ถ้าไปเจอกันหลวงพ่อเทศน์องค์นี้อยู่ฮ่วมนี่ เพิ่นสิเว้าเรื่องแบบย่างฮวนอยู่หลังศาลาพุ้นน่ะนะ เหมือนกับมีอารมณ์ฟึดฟัดนั่นนะ เฮาเพิ่นบ่คิดจั่งซั้นเด้ เบิดหลวงพ่อมหาสมพงษ์ไป ไผล่ะสิมาเทศน์กัณฑ์นี่ ไผสิมาเทศน์กัณฑ์ปฐมสมโพธิ พุทธประวัติขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พระลูกพระหลานฟัง ให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้ฟัง เทศน์แล้วเพิ่นก็บ่ลง ลงแล้วเพิ่นก็บ่หนีจากอาสน์สงฆ์เด้ หลวงพ่อมหาสุพงษ์ เพิ่นสินั่งเป็นประมุขประธานอยู่เทิงอาสน์สงฆ์หั้นล่ะ เจ้าฮู้จักบ่ กรรมของพระองค์นั้น อยู่ไปอยู่มาป่วย เว้าก็บ่ได้ เส้นโลหิตในสมองแตก เป็นอัมพฤกษ์ ท่านนี่ไปเยี่ยม โอ้ คิดเห็น โอ้ นั่งพิจารณากรรมตัวนั้นบ่ ในขณะเพิ่นเทศน์มีจิตเป็นอกุศล ใช้ภาษาจ้วงจาบเพิ่น แม่นบ่ได้เว้าให้ร้ายป้ายสีมาก แต่ว่าหั่น ถ้าได้จองงาจิกหาหั่งแล้วบ่ลงง่ายเด้นั่น เพิ่นว่าไว้จั่งซั้นนะ เพิ่นสิได้เทศน์นำบ่ บ่ลงจักเทื่อหรอก บ้านประเทศกันเก่านี่ละ เพิ่นว่า เว้าอยู่จั่งซั้นนะ ถ้าเพิ่นไปเจอกันยามใดมันก็สิเว้าแต่เรื่องนั้นอยู่จั่งซั้นนะ โอ้ นี่เด้ ถ้าจริตจิตมันไปจั่งซั้นแล้ว ใจมันไปแล้ว ปากมันก็ค่อยเว้าออกมา มีผู้ฟังละเชื่อนำไปเว้าต่อนี่ เกิดความเสียหายให้กับผู้เพิ่นเป็นต้นเหตุต้นเรื่องเด้ ตกจารึกเป็นวิบากกรรมทางบ่ดีไว้แล้วเด้ โอ้ มันรุนแรงปานนี้ตั๊วนี่ มาคิดพิจารณาเบิ่งนะ เฮาระวังดีๆ ตั๊ว เห็นหลายแล้วเด้ พวกเป็นจั่งซี้นะ สร้างความวุ่นวาย จิตเป็นอกุศล เว้าเอาดีใส่เจ้าของ โยนร้ายใส่ผู้อื่นจั่งซี้นะ ผลมันเป็นให้ได้รับนั่นนะ ยิ่งเพิ่นมีเจตนาอันบริสุทธิ์ โอ้ สงฆ์ได้รับฉันทานุมัติแล้ว เพิ่นขึ้นกล่าวด้วยธรรมด้วยวินัยแล้ว ไปตำหนิจ้วงจาบในหลักธรรมวินัย เพิ่นก็ผิดวินัยไว้เพิ่นเด้ ในทางพระวินัยสงฆ์นั่นนะ ไปเว้าบ่ได้ สบประมาทบ่ได้เด้ ได้ฟังบ่ล่ะคุมื้อ บ่มีผู้ใดได้ฟังแล้ว เบิดหลวงพ่อมหาสุพงษ์ไปแล้ว บ่มีผู้ใดได้ฟังเด้ กัณฑ์ปฐมสมโพธิ ของเพิ่นเทศน์ เทศน์มันก็ ถ้าเฮาเว้าไปตามหลัก เข้าองค์ธรรมทึกเลยเด้ เทศน์ยกขึ้นมาเป็นเหตุเป็นผล เทศน์เรียงลำดับไปแบบพิสดาร บ่ลัดวรรคลัดตอน ผู้ฟังตรองตามพิจารณาได้ง่าย มันเข้าในองค์ธรรมทึกเลยเด้ หลวงพ่อเพิ่นเทศน์ แต่ว่าบัดยามเพิ่นกล่าวสัมโมยามเช้า เพิ่นก็เอาเวลาดีแท้เด้บาด กล่าวได้ดีขนาด หลวงพ่อนี่ชื่นชมเพิ่นกล่าวสัมโมทนียกถามาตลอด หลวงพ่อมหาสุพงษ์ เพิ่นจะใช้ศัพท์แสงได้เสนาะเพราะหูน่ะนะ แล้วก็บ่กินเวลายืดเยื้อนะ บ่ไร้สาระน่ะนะ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ว่า โอ้ แน่นๆ น่ะนะ ส่ำกับอ่อมนั่นแหล้ว น้ำเอาเจาะนั่นแหล้ว <laughs> มีแต่เนื้อบ่มีน้ำ เพิ่นว่านั่นน่ะนะ เป็นผู้กล่าวสัมโมทนียกถาได้ละเอียดลึกซึ้ง จำเพาะเวลาสั้นๆ นั่นนะ สมัยก่อนน่ะ จัดงานวัดปฏิบัติธรรมหนองประพงแล้ว พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นก็ให้โยมเช่าเหมารถทัวร์กันหลายคัน พระสงฆ์องค์เณรไผมีเจตนาสิร่วมเดินทางไป ไปพุ้น วัดป่าบ้านตาด ไปกราบหลวงตามหาบัวนะ ตอนนั้นหลวงพ่อมหาสมพงษ์เพิ่นพักอยู่กุฏิตึกสงฆ์ตึกอาพาธของหลวงปู่ชานั่นนะ ก็นี่ก็เข้าไปกราบเพิ่นอยู่นะ ที่เขาไปกราบย้อนหยัง ย้อนเพิ่นพักอยู่หั้น ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิกลับวัดภูดินแดง แล้วบ่ทันมีรถกลับ รถก็เลยไปกราบปวารณาบอกเพิ่นว่าผมขออนุญาตให้โยมเอารถไปส่งหลวงพ่อวัดภูดินแดง เพิ่นก็ว่า เออ เข้าไปหาอยู่ รอฟังเบิ่งก่อน ถ้าบ่ได้ก็สิให้ไปส่งอยู่ดอก โยมเขาก็ไปหารถอยู่ บาดนี้มีพระเขาไปกราบเพิ่นนำ ก็นิมนต์หลวงพ่อไปร่วมเดินทางไปวัดป่าบ้านตาดนำ โอ้ย บ่ได้ไปดอก เพิ่นว่า ผู้ไปกับผู้อยู่พี้ก็สิได้กราบส่ำกันนั่นละ เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกเท่านั้นละ เพิ่นก็แล้วไป หลังจากคณะทัวร์พระทางหนองประโพงไปกลับมาบาด หลวงตามหาบัวบ่ได้มาให้กราบพระอุปัฏฐากวัดป่าบ้านตาด หลวงตามหาบัวเอารูปหลวงตามหาบัวมาตั้งไว้โซฟาให้กราบ <laughs> โอ้ย มันคือเห็นคำเว้าของหลวงพ่อมหาสุพงษ์เพิ่นเว้า ผู้ไปกับผู้อยู่ก็สิได้กราบพอปานกันนั่นละ เพิ่นว่า พิจารณาเบิ่งกันนะ หลังจากนั้นมาเฮาก็มีความเคารพองค์หลวงพ่อมหาสุพงษ์ เหนือเศียรเหนือเกล้านะ เฮามาสร้างวัดป่าโนนจิกนี่ เพิ่นก็ไปมนต์เพิ่น เพิ่นก็มาเทศน์ มาไปหั้นมานี่ เพิ่นขี่รถคันสีน้ำ ออกน้ำเงินจักหน่อย ออกเขียวแก่ก็ว่าได้เนาะ รถปิกอัพโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์คันนั้นนะ รถแคป ญาติโยมเพิ่นอุปัฏฐากดูแล สิ่งของผลหมากรากไม้ บักฮุ่งข้าวโพด ตามฤดูกาลมัน เต็มกระบะรถมาเด้ เพิ่นบ่ได้ไปซื่อๆ เด้ เพิ่นสิขนของมา บ่ได้ไปเข้าครัวหม่องเพิ่นไปนั่นนะ แต่เพิ่นก็เคยเว้าว่า คันถ้าเขามามนต์เพิ่นพ้อมื้อเดียวกันนี่ วัดใหญ่กับวัดน้อยนี่ เพิ่นว่า เพิ่นสิเลือกไปวัดน้อยๆ วัดสร้างใหม่ เพิ่นว่า เพราะว่าวัดใหญ่วัดดั้งเดิม ครูบาอาจารย์ก็สิไปหลายอยู่แล้ว เป็นผ้าป่าเป็นกฐินนั่นนะ สิบ่ขาดแคลนครูอาจารย์นั่นนะ ที่เป็นหม่องตุ้มโฮมครูอาจารย์อยู่แล้ว วัดน้อยๆ ที่จะไปจัดงานตรงกับวัดใหญ่ จักไผสิไปหา เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเลือกวัดน้อยๆ วัดใหม่ๆ นี่ละ <laughs> มีเพิ่นเว้าให้ฟัง นั่งฟังเพิ่นเว้า นั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ นี่คือหลวงพ่อมหาสุพงษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดโนนสำเริง หรือเฮาฮู้กันในนามของวัดภูดินแดงนะ พิจารณาเบิ่ง หาฟังบ่ได้แล้ว คุมื้อมีบ่เทศน์ปฐมสมโพธิ เทศน์ประวัติของพระพุทธเจ้า เพิ่นเอิ้นพุทธประวัตินะ สุดอุลูดพุ้นน่ะเพิ่นเทศน์ โอ้ย จำชื่อตัวละครได้เบิดทุกตัวละคร ของเพิ่นเป็นมหา เพิ่นได้ศึกษาร่ำเรียนมาทางนี้เนาะ นิทานธรรมบท กับแกงขี้เหล็กนี่ เพิ่นก็บ่เอิ้นแกงขี้เหล็กเด้ แกงอุจจาระเหล็ก เพิ่นว่า เป็นพระมันต้องเว้าให้เพราะเนาะ ก็มีมุกของเพิ่นคือกันเด้ แกงอุจจาระเหล็ก <laughs> ขี้เกียจ เพิ่นยังบ่ว่าขี้เกียจเด้ อุจจาระเกียจนะเด้ <laughs> เพิ่นก็มีมุก ตบมุกของเพิ่นให้เฮาได้ยิ้มออกคือกัน ขณะฟังเทศน์ ตัวสำคัญตัวเพิ่นนั่งเป็นประมุขประธาน เทศน์ลงมาแล้วว่าสิไปไวๆ เด้ นั่งเฉยอยู่เทิงอาสน์สงฆ์นั่นล่ะ เทิงหมอนบักใหญ่ๆ ของนั่งเป็นประมุขประธานเทิงอาสน์สงฆ์เนาะ นี่คือศีลาจารวัตรอันดีงามของพ่อแม่ครูอาจารย์ แม้เพิ่นล่วงลับดับขันธ์คืนสู่ธรรมชาติธาตุขันธ์ไปแล้ว เวลาเฮาเว้าถึงก็ยังปรากฏภาพเพิ่นในสัญญาจำเฮา เว้าถึงส่วนที่เฮาได้เกี่ยวข้องกับเพิ่น รู้จักว่าเพิ่นวางตัวด้วยศีลาจารวัตร วางตัวด้วยเป็นต้นแบบของพระลูกพระหลานไว้จั่งใดนะ ครูบาอาจารย์เห็นแล้วมันเย็นใจชื่นใจอบอุ่นน่ะนะ อ้าว เว้าให้ฟัง